Healthy Digest เรื่องราวสุขภาพฟังอร่อยย่อยง่ายกับเอมค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครชอบตั้งนาฬิกาปลุกติดๆกันอาจจะห่างกันแค่ 5-10 นาทีให้พอได้เก็บเกี่ยวการนอนเป็นโค้งสุดท้ายกันบ้างไหมคะ ถ้าเกิดว่าการกดเลื่อนนาฬิกาปลุกเป็นหนึ่งใน Morning Routine ของคุณเนี่ย แปลว่า Healthy Digest episode นี้คุณจะต้องฟังแล้วล่ะค่ะ วันนี้เอ็มจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าการเลื่อนนาฬิกาปลุกหรือว่ากด snooze บ่อยๆเนี่ยมันส่งผลเสียต่อสุขภาพยังไงบ้าง ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนสมัยเด็กเวลาแม่ปลุกให้เราไปโรงเรียนเนี่ยเราก็จะบอกว่าขออีก 5 นาทีเป็นการกด snooze แบบ manual อีกรูปแบบหนึ่งเนาะมีงานวิจัยของโรงพยาบาลเด็กในรัฐโอไฮโอค่ะเขาบอกว่าเสียงปลุกของแม่เนี่ยทรงพลังยิ่งกว่าสัญญาณเตือนไฟไหม้อีกนะคือเขาทำการทดลองกับเด็กอายุ 5-12 ปีจำนวน 176 คนใน Sleep Laboratory ค่ะด้วยการทดลองใช้เสียงปลุกในเด็กที่หลับช่วงลึกที่สุดนะคะผลปรากฏว่าเสียงปลุกของแม่เนี่ยสามารถปลุกเด็กได้ถึง 91% ในขณะที่สัญญาณเสียงทั่วไปเนี่ยสามารถปลุกเด็กๆได้แค่ 52% เท่านั้นค่ะโดยงานวิจัยเนี่ยเขาแบ่งเสียงแม่ออกเป็น 3 แบบค่ะมีทั้งแบบเรียกชื่อเฉยๆหรือว่าเรียกชื่อพร้อมประโยคต่อท้ายเช่นน้องฟ้าไปโรงเรียนได้แล้วลูกหรือว่าจะเป็นแบบที่ 3 ที่เป็นประโยคเฉยๆไม่มีชื่อเรียกนะคะอย่างเช่นบอกว่าสายแล้วปรากฏว่าทั้ง 3 รูปแบบนี้นะคะให้ผลลัพธ์ที่เท่ากันขอแค่เป็นเสียงแม่ก็ทำให้เราตื่นจากภวังค์ได้อย่างง่ายดายโดยไม่อิดออดแล้วค่ะแต่งานวิจัยนี้เนี่ยวัดผลจากเด็กอายุ 5-12 ปีเท่านั้นยังไม่ได้มีการสำรวจในผู้ใหญ่เนาะมาถึงยุคปัจจุบันที่เรามักจะใช้โทรศัพท์มือถือเป็นนาฬิกาปลุกแทนใช่ไหมคะจริงๆเนี่ยแค่เราได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกเราก็รู้สึกหัวเสียแล้วใช่ไหมมีงานวิจัยของสถาบันส่งเสริมสุขภาพแรงงานของญี่ปุ่นค่ะเขาพบว่าการที่เราตกใจตื่นด้วยเสียงนาฬิกาปลุกเนี่ยมันส่งผลเสียต่อหัวใจโดยเฉพาะเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจที่สูงขึ้นแล้วก็ความดันที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยค่ะนอกจากนี้เนี่ยมันยังทำให้ระดับความเครียดเพิ่มสูงขึ้นจากการที่ฮอร์โมนอะดรีนาลีนหลั่งด้วย ยิ่งถ้าใครที่ใช้มือถือตั้งนาฬิกาปลุกแบบถี่ๆแล้วก็ใช้วิธีกดเลื่อนนาฬิกาปลุกหลายๆรอบเนี่ยนะคะมีงานวิจัยค่ะบอกว่าพฤติกรรมเลื่อนนาฬิกาปลุกแบบนี้เนี่ยส่งผลเสียต่อร่างกายทั้งในแง่ของคุณภาพการนอนแล้วก็ยังเป็นการรบกวนเรื่องของความจำอีกด้วยค่ะต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่าการนอนของเราเนี่ยแบ่งออกเป็น2วงจรนั่นก็คือ non REM sleep กับ REM sleep ค่ะสลับกันไปในระหว่างที่เรานอนหลับซึ่ง REM sleep เนี่ยมันย่อมาจาก rapid eye movement นะคะเป็นช่วงการนอนหลับที่จะมีการกรอกลูกตาไปมาอย่างรวดเร็วซึ่งการฝันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นใน stage นี้นั่นเองค่ะตลอดทั้งคืนเราจะมีการหลับฝันหลับไม่ฝันมีหลับลึกหลับตื้นผสมอยู่ในนั้นซึ่งทั้งคืนเนี่ยจะมีการหลับอยู่ที่ประมาณ 4-6 cycle ละประมาณ 90 นาทีค่ะปกติเวลาที่เราตั้งนาฬิกาปลุกเนี่ยนะคะเรามักจะตั้งก่อนเวลาที่เราอยากจะตื่นจริงหรือว่าในช่วงเช้าใช่ไหมคะซึ่งช่วงเช้าหรือช่วงใกล้ตื่นเนี่ยนะคะเราจะมีการหลับแบบ REM sleep ค่ะเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยมีการซ่อมแซมฟื้นฟูมากที่สุดจากฮอร์โมนแห่งการชะลอวัยรวมถึง growth hormone ที่ทำหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโต การทำงานของอวัยวะทุกส่วน รวมถึงการทำงานของระบบสมองที่มีการรวบรวมจัดเก็บความทรงจำที่เกิดขึ้นระหว่างวันค่ะ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราตั้งนาฬิกาปลุกในช่วงนี้ จะเป็นการรบกวนความจำของเราด้วยนั่นเองค่ะ ทีนี้พอเราปิดนาฬิกาปลุกแล้วนอนต่อเนี่ย อย่างที่บอกค่ะว่า1 cycle ของการนอนมันจะอยู่ที่ 90 นาทีเนาะ แต่ถ้าเราตั้งปลุกถี่ๆห่างกันแค่ครั้งละ 10 นาทีอะค่ะ ก็จะทำให้เรานอนไม่ครบ1 cycle เท่ากับว่าร่างกายของเราที่กำลังเข้าสู่ sleep cycle อีกรอบเนี่ยมันโดนขัดจังหวะทำให้สมองของเรามันสับสนค่ะ เพราะว่าไม่ทันปรับตัวทำให้รู้สึกไม่สดใสเหมือนนอนไม่พองัวเงียตลอดทั้งวันอะไรแบบนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะได้นอนเพิ่มอีกแค่ 5-10 นาที แต่ในแง่ของสมองเนี่ยมันไม่ได้นับว่าเป็นการนอนหลับที่ดีเลยค่ะ จริงๆ แล้วการตื่นนอนที่ดีที่สุดเนี่ยคือการตื่นขึ้นมาเองตามธรรมชาติหลังจากที่เรานอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้ว ซึ่งร่างกายของเราอะค่ะจะค่อยๆ เริ่มตื่นตัว ค่อยๆ มีความดันที่สูงขึ้นทีละนิดทีละนิด แล้วก็มีการหลั่งฮอร์โมนอย่างคอร์ติซอลขึ้นมาให้เราตื่นได้อย่างสดใสมากขึ้นค่ะ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยนาฬิกาปลุกก็ยังเป็น item สำคัญสำหรับชีวิตคนทำงานเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งนาฬิกาปลุกแบบที่ไม่ทำร้ายสุขภาพก็คือการตั้งปลุกในเวลาสุดท้ายที่เราอยากจะตื่นจริง ๆ นั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการรักษาชั่วโมงการนอนช่วงสุดท้ายของเรา อาจจะตั้งนาฬิกาปลุกให้ห่างจากมือหน่อยค่ะ ในระยะที่เราต้องลุกขึ้นไปปิดจะได้ลุกแล้วลุกเลยเนาะไม่ต้องกลับมานอนต่อ หรือถ้าอยากตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึก fresh เอาแบบโกงเลยนะคะ ลองโหลดแอปพลิเคชันที่มีการ track การนอนเดี๋ยวนี้มีหลายแอปให้เลือกมากมายเลย แค่เราใส่เวลาที่เราต้องการจะตื่นลงไปค่ะ มันก็จะคำนวณให้เสร็จสรรพเลยว่าควรจะปลุกเราขึ้นมาตอนไหน เพื่อไม่เป็นการทำลาย cycle การนอนของเราเนาะซึ่งมันจะเลือกปลุกระหว่างที่เรากำลังหลับอยู่แถวแถว light sleep หรือว่าช่วงที่เรากึ่งหลับกึ่งตื่นนั่นเองค่ะ เพราะว่าการนอนหลับคือการพักผ่อนที่ดีที่สุด อย่าลืมนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวสุขภาพฟังอร่อยย่อยง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Healthy Digest กันด้วยนะคะสำหรับ EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวเอ็มจะมาบอกวิธีหลอกตัวเองให้ผอมลงด้วยหลักจิตวิทยากันค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ